ฉันคิดว่านายแต่งตัวไปด้วยแบนอย่างนี้ มันดูดีนะเธอคิดว่าไง
ใช่นั่นสิ
นี่เหรอ <laughs> การแต่งตัวของเทพเจ้า <laughs> นี่มันหนักหัวไข่ น่าเกลียดจะตาย คนอะไรก็ไม่รู้ มีเงินอยู่บนหัว สงสัยน่าจะเอาปี๊บมาคนหัวเหมือนกับแบ็คแมนเลยล่ะ
โอ้โห
เย้ ดูฉันเป็นตัวอย่างนะ ดูแกสิกากตั้งแต่ในหนังยันนอกจอเลย
ดีกว่าพูดอยู่คนเดียวไม่ได้ก็แล้วกัน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดีใจ ใจเย็น ใจเย็น รอถึงตาฉันก่อน ทุย เอ่อไอรอนแมน อ่า มีอะไร เออฉันมีเนี่ย เฮ้ย มันมีบัตรนั่นอยากได้อะดิ ส่งมันมา จะส่งมันมาไหม
แกอยากได้
ใช่ แต่ฉันไม่ให้แต่ทางนี้ใช่ไหมจูบแม่ง ตัดแม่งเลย เข้ามาเลยไอ้อ้วน เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย
ผมกลัวจังเลยเด็ดเด็ดเด็ด
ตบขวา
ทำได้แค่นี้เหรอ
หืม ว้า โอ้
ไอ้ยะ
วิ่งละ ย่า ย่า
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ยเจ้าจะแตกเยี่ยมไปเลย
ย่า โอ้มือฉัน อ้ออ้อ เสร็จฉันละ ปึ๊บปึ๊บหลบอย่างนี้ที่ต้น อ้ออู้เจอคอมโบ อ้อ ในที่สุดก็เป็นของฉัน
แบ็คแมน
จะไปไหน
โอ้ยตัวฉันตัวฉัน แกมันงานแต่แบ็คแมนมันฉันตายซะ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 ตาย
เออฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ตายซะ
โอ้ โอ้ my god
เกิดอะไรกับห้องฉันเนี่ย
โอ้ท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เออ สายกันหมดแล้ว ย่อ ดูท่านี้หน่อยเป็นไง ย่ออ่ะ อ่ะ อ่ะ มา อ่ะ อืม โอ้ บัตรอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวฉันเช็ดสายตาแป๊บเอ๊บ คุณเห็นมันยัง อ๋ออ๋อ ลองหาดูมันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย อย่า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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่นะ เอ้ยมันอยู่นั่น หมดจนมา โอ้ โง่แท้ หนีแล้วแบ็คแมน จับจับขาฉัน อ้า อ้า แกต้องมาสู้กับฉัน ตัวต่อตัว แกต้องหาที่ต้องมาสู้กับฉันโดนจ้า โอ้ไม่ได้เรื่อง ไปหยิบมันมา เดี๋ยวฉันจัดให้ อะไรวะนะ หนีไป อะไรเนาะ หนีไป ทำไมฉันต้องหนีด้วย หนีไป ฮะ แกไม่มีวันชนะฉันได้หรอก ฉันคือซูเปอร์แมน เข้าใจไหม เข้าใจไหมเฮีย